สมมุติว่าอารมณ์เนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของ สมมุตินะร่างกายไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ใช่ร่างกายเรา ถ้าร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายเรา เราสบายเลยถูกไหม ทำไมอารมณ์เหมือนกัน ถ้าอารมณ์เนี้ยไม่ใช่อารมณ์ของเราล่ะ มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่อารมณ์ของเรา เหมือนอุปมาเหมือนหุ่นยนต์ดีกว่า เราเคยก้อนพลังงานใสบริสุทธิ์มาก ไม่มีรูปร่างหรอก เราเข้าไปอาศัยอยู่ในหุ่นยนต์ตัวนี้ ปึ้ง หุ่นยนต์ตัวนี้ได้รับพลังงานหล่อเลี้ยงจากเรา อันเป็นธาตุชีวิต มันก็เริ่มส่งกระแสไฟฟ้าไปเลี้ยงร่างกายเลี้ยงไมโครโปรเซสเซอร์ประมวลผลเริ่มรับรู้ได้เริ่มมีอารมณ์เริ่มเห็น เริ่มรับรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายรับรู้ได้ด้วยนะ เริ่ม คิดได้ด้วย เริ่มนึกภาพได้ด้วย เริ่มมีอารมณ์ได้ด้วย เริ่มรับรู้ได้นะ หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานได้หมดเลยทีนี้ มีชีวิตขึ้นมาถูกไหม ถ้าเราเข้าใจว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่ร่างกายเรา ถ้ามันไม่ใช่ร่างกายเรา เพราะมันถ้าเราเห็นได้ว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มันไม่ใช่ของของเรา